เดินเดินเดินขึ้นฝั่งเลย
เล่นกันกลางสายฝนแล้วนะครับจากเมื่อตอนเช้าที่
รู้สึกมีแรงมันนะ
ร้อนสุดๆ ตอนนี้ฝนต
เฮ้ยวันนี้ใครจะโดดน้ำ
เอาอย่างน้อยก็มีเรื่องได้คุยแล้ว
กรอบเขื่อนแล้วนะครับ วิ่งมาทางเราแล้วหนักด้วย ยกขึ้นดูหน่อย
เอาแล้วเราจะหนีทางไหนอ่ะ
สุดพอดี
หลังจากโดนตอน4 โมงเย็นไป ลอตเตอรี่701ใบ
สองใบพี่สองใบ
อ๋อทีนี้ 2ใบละทีนี้
สองใบ
ไปเว้ย
ตั้งแต่เช้า
เก๋เลย
ไม่ยอมโดนปลานะอั้นมารอโดน70ก่อนแล้วทีนี้ก็ค่อยมาโดนปลา เอาไปเก็บของในเรือก่อน
โอ้
ฝนมาแล้วเร็ว ไปเก็บของในเรือก่อน